สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาอยู่หน้าบ้านพ่อชุมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันส่งมอบแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจสร้างบ้านบ้านพ่อชุมนะครับ ก็บ้านหลังนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 80 ตารางเมตรนะครับ 1,50,000 บาทนะครับ ถ้าแปลนเดิมจะเป็น 75.5 ตารางเมตรนะครับ 980,000 บาทนะครับ พ่อชุมก็ขยายเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับนี่ครับ ด้านหน้าก็มีระเบียงยาวๆนะครับ กว้างอยู่ที่ 10 แล้วก็ลึก 8.5 นะครับ ตัวบ้านนะครับ มุมบ้านก็ตกแต่งด้วยไม้ฝาเทียมทาสีเทาเข้มนะครับ เสาโชว์หน้าบ้านก็กรุด้วยหินอ่อนสีดำนะครับ ก็เป็นบ้านโมเดิร์นโทนสีเทานะครับ บันไดอยู่ซ้ายมือนะครับ มีจมูกบันไดอลูมิเนียมกันลื่นให้นะครับ เฉลียงตรงนี้ก็2คูณ7เมตรนะครับ แล้วก็จะมีขยักตรงนี้อีก 1.5 เมตรนะครับ คูณ 3.5 นะครับ ด้านหน้าก็กรุตกแต่งด้วยหินอ่อนสีดำแล้วก็ลงน้ำยา A100 ให้ดูเงางามคงทนต่อสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับ มีอยู่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องโถง 1 ห้องครัวตามแบบแปลนเดิมนะครับ แต่พ่อชุมก็ปรับลดลงเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องพระนะครับ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำนะครับ ห้องโถงตรงนี้ก็ 3.5คูณ 3.5 นะครับ มีฝ้าหลุมให้นะครับ ฝ้าหลุมก็มีทั้งซ่อนไฟกับไม่ซ่อนไฟนะครับ โคมไฟซาลาเปา1โคมอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีดาวไลท์4โคมตามมุมฝ้านะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดของห้องโถงนะครับ ห้องโถงบ้านพ่อชุมนะครับ ห้องนอนก็อยู่ซ้ายขวานะครับ ด้านหน้าห้องนี้ก็จะเป็นห้องพระนะครับ 2.5 คูณ 3 เมตรนะครับ ปลั๊กสวิตช์ก็มีให้ตรงประตูทางเข้าแล้วก็หัวเตียงนะครับ ห้องพระก็จะเล็กหน่อยนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ โคมไฟซาลาเปามี1โคมนะห้องนี้นะครับ ไม่มีดาวไลท์นะครับ เพราะว่าห้องเล็กนะครับ โคมไฟซาลาเปาโคมเดียวก็เพียงพอนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ ประตูก็เป็นนะครับบานทึบลายโมเดิร์นแบบนี้นะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ เข้าไปดูห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนด้านหลังนะครับ ก็ได้หน้าต่าง2ด้าน2ฝั่งเช่นกันนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านข้างนะครับ บานสไลด์นะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ ตรงนี้ขนาดอยู่ที่3คูณ4เมตรนะครับ โคมไฟ5โคมซาลาเปา1ดาวไลท์4นะครับ ภายในจะเป็นโทนสีฟ้านะครับ เรามาดูห้องนอนฝั่งตรงข้ามนะตรงนี้จะเป็นห้องนอนของพ่อชุมเลยนะครับ มีช่องแสง2ด้านนะครับ เป็นหน้าต่างบานยาวบานโชว์แล้วก็หน้าต่างบานสไลด์นะครับ มีพัดลมดูดอากาศด้วยนะครับพ่อชุมต้องการพัดลมดูดอากาศก็เลยติดตั้งให้นะครับ เราไปชมมุมตรงข้ามของประตูกันนะครับ ประตูห้องนอนนะครับ มุมตรงข้ามนะครับ เราไปดูห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวเคาน์เตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดโล่งนะครับ ไม่มีหน้าบานนะครับ ตรงนี้ก็เว้าเอาไว้ให้ติดตั้งเตาแก๊สนะครับ ตามสันเคาน์เตอร์ก็ตกแต่งด้วยสแตนเลสนะครับ เป็นคิ้วสแตนเลสกระเบื้องปูพื้นลายหินธรรมชาตินะครับ 5คูณ3เมตรนะครับ ห้องครัวตรงนี้นะครับ ประมาณ5คูณ3เมตร มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับ ดูดกลิ่นดูดอากาศภายในห้องครัวนะครับ ระบายกลิ่นเวลาประกอบอาหารนะครับ ผมเคาน์เตอร์จะเป็นเคาน์เตอร์ตรงแบบนี้นะครับ top เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ประตูขึ้นลงหลังบ้านนะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ มีห้องเดียวนะครับ ไม่เน้นห้องน้ำเยอะนะครับ อยู่กัน 2 คนนะครับ ประตู UPVC 70 สูง 2 เมตรนะครับ ห้องน้ำก็ต่ำกว่าพื้นห้องครัวนะครับ ขนาดอยู่ที่2คูณ3เมตรนะครับ ห้องนี้นะครับ ภายในก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องสี two-tone ครับ สีขาวกับสีดำนะครับพัดลมดูดอากาศก็มีให้นะครับ หน้าต่างก็มีให้นะครับ เพิ่มแสงระบายกลิ่นระบายอากาศนะครับ ชักโครกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ชักโครกแบบวันพีซนะครับ นี่ครับพื้นห้องน้ำก็ต่ำกว่าพื้นตัวบ้านนะครับ บันไดขึ้นลงหลังบ้านนะครับ บรรยากาศหลังบ้านบ้านพ่อชุมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ท่ามกลางทุ่งนาเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวบ้านโมเดิร์นโทนสีเทาโมเดิร์นยอดฮิตของช่องของเรานะครับ แปลนเดิม 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวเฉลียงหน้าบ้าน 80 ตารางเมตร 1,50,000 บาท แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ